สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่านและกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิตท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ บางครั้งเราคิดว่าสิ่งดีๆเท่านั้นจะมีผลต่ออนาคตแต่สิ่งที่ไม่ดีบางเรื่อง จะมีทั้งผลลบแล้วก็บวกอยู่ที่การตัดสินใจของเรานะครับชีวิตของดาวิดนั้น ถ้าจะเริ่มก็อยากจะเริ่มที่ ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่16เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นชีวิตของกษัตริย์ซาอูลซึ่งได้ทำผิดพลาดกับพระเจ้าไปนะครับโดยที่ซาอูลเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น the first choice ของพระเจ้าเป็นการเลือกของพระเจ้าเพราะว่าประชาชนบอกว่าอยากมีกษัตริย์พระเจ้าก็เลือกให้ก็คือซาอูลแต่ซาอูลนั้นก็ไม่ได้ตอบสนองต่อพระเจ้า นะเพราะว่า ซาอูล ไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับพระเจ้าบอกว่าให้ซาอูลเนี่ยไปสู้รบและขณะที่ไป สู้รบนั้น ก็ให้ฆ่าศัตรู รวมถึงทรัพย์สมบัติสัตว์ทั้งหมดนะซาอูลก็ทำผิดพลาดก็คือว่า ก่อนไปรบแต่ละครั้งเนี่ย ผู้เผยวจนะก็จะมาทำการถวายเครื่องบูชาแต่ซาอูลทำผิดพลาดนะครับ เย่อหยิ่งนะก็ ใจร้อนก็ถวายเองเนี่ยเสียเลยนะครับทำในบทบาทที่ตัวเองไม่ควรทำ อันที่สองก็คือซาอูลก็ไม่ยอมที่จะฆ่าสัตว์ต่างๆแล้วก็ไม่ฆ่าศัตรูเพราะว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นเครื่องบูชาสำหรับพระต่างชาตินะ ซาอูลก็อ้างว่า จะมาถวายกับพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ต้องการนะครับนี่คือความผิดครั้งที่สองแล้วความผิดครั้งที่สามก็คือว่า ซาอูลนำกองทัพไปรบปรากฏว่าการสู้รบนั้นซาอูลก็ใช้คำสั่งผิดๆนะครับบอกว่า ก่อนถึงตะวันตกดินเนี่ยหรือก่อนที่จะรบชนะใครที่กินอะไรก่อนเนี่ยจะต้องถูกประหารชีวิตนะครับคือเวลาเราเป็นรบเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันหิวมันต้องดื่มน้ำเนี่ยปรากฏว่าลูกชายของซาอูลคือโยนาธานไปกินน้ำผึ้งโอ้โหรับกำลังมากแล้วก็นำรบชนะด้วยนะฮะ ตอนนี้ปรากฏว่า ตัวซาอูลเองนะครับก็ต้องฆ่าลูกตัวเองแต่ประชาชนก็ขอไว้ว่าวันนี้เป็นวันแห่งความยินดีเป็นวันที่รบชนะทำไมต้องมาฆ่าลูกของตัวเองนะก็ห้ามไว้ดังนั้นตัวซาอูลเองนี่คือผิดพลาดพระเจ้าก็เสียใจนะครับที่แต่งตั้งซาอูลตัวผู้ที่เสียใจมากที่สุดก็คือซามูเอลเนี่ยผู้ไปเจิมแต่งตั้งซาอูลไว้เอาละตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับว่า หลังจากที่ซามูเอลก็เสียใจมาก ใน1ซามูเอลบทที่16ข้อที่1พระเจ้าก็เลยมาบอกกับซามูเอลว่าจะร้องไห้คร่ำครวญจะเสียใจ เรื่องที่พระเจ้าเนี่ยถอดจากซาอูลเป็นกษัตริย์นะไปอีกนานเท่าใดไปเถอะเติมน้ำมันให้เต็มเขาสัตว์แล้วก็นะพระเจ้าบอกว่าเราจะส่งเจ้าไปพบเจสสีแห่งเบธเลเฮม ก็หมายความว่าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นคนที่นำซามูเอลนะครับไปพบเจสสีเจสสีนี่เป็นพ่อของดาวิดนะ เราจะเลือกบุตรชายคนหนึ่งของเขาให้เป็นกษัตริย์นะอันนี้มีสอง ความหมายนะครับความหมายที่หนึ่งคือว่าพระเจ้านำไปนะแต่ว่าพระเจ้ายังไม่บอกเป็นใคร นะตัวของซามูเอลนั้นต้องเชื่อฟังต้องเดินทางไปนะอันนี้ก็ทำให้เห็นว่าบางครั้งพระเจ้าตรัสกับเรานะครับ ก็คงไม่ได้ตัดอะไรที่เป็นละเอียด คือเราเองก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องเชื่อฟังพระเจ้านะอย่างซามูเอลเนี่ยรู้ว่าพระเจ้านำไปนะตัวท่านเองก็ต้องออกเดินทางโดยที่อาจจะไม่รู้ ข้อมูลอะไรครบ การเชื่อฟังจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคำว่าพระเจ้าตรัสนั้นก็หมายความว่าส่วนของเราก็ต้องเชื่อฟังด้วยนะครับถ้าจะประวัติศาสตร์นะครับในเวลานี้คงประมาณ 1,200 ก่อนคริสต์ศักราชนะก็ตรงนี้สถานที่ซามูเอลจะต้องไปนั้นนะครับก็คือ เบธเลเฮมนะ เบธเลเฮมนี่อยู่ห่างจากเยรูซาเล็มไปก็ประมาณ8กิโลเมตร ก่อนหน้านี้มีชื่อว่าเอฟรัสนะถ้าในปฐมกาลเนี่ยจะเรียกที่นี่ที่ว่าเอฟรัสแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นเบธเลเฮม ซึ่งเมืองเบธเลเฮมเนี่ยถือว่าเป็นเมืองของดาวิดเพราะเนื่องจากว่า ดาวิดเนี่ยก็อยู่ที่เบธเลเฮมและพี่น้องรู้ไหมครับว่าที่เบธเลเฮมเนี่ย เชื้อสายของดาวิดคือพระเยซูคริสต์เจ้าก็เกิดที่เบธเลเฮมด้วยเช่นกันอยู่ในลูกาบทที่2ข้อที่4นะดังนั้นพระคัมภีร์ในลูกาบทที่2ข้อที่4ถึง7บอกว่าเราได้เลือกบุตรชายคนหนึ่งของเราให้เป็นกษัตริย์ก็หมายความว่า ทั้งตัวดาวิดเองแล้วก็ตัวพระเยซูคริสต์เจ้าเองนั้น ก็มาจากเบธเลเฮม พระคัมภีร์ได้พูดนะครับเบธเลเฮมนั้นเป็นเมืองเล็กๆแต่มีผู้ที่ยิ่งใหญ่จะ บังเกิดที่นั่นนะ ในตรงนี้ เราจะเห็นว่าผู้ยิ่งใหญ่นั้นอาจจะไม่ต้องเกิดในราชวังก็ได้แต่เกิดในที่ไหนก็ได้ก็เหมือนกับผู้รับใช้พระเจ้าสมัยนี้นะครับ ก็บางคนก็เป็นคนต่างจังหวัดบางคนก็เป็นคนที่ไม่มีตระกูลชาติตระกูลแต่พระเจ้าก็สามารถใช้เขาได้อยู่ที่เขาเชื่อฟังพระเจ้า การที่พระเจ้าจะใช้นั้นอยู่ที่การเชื่อฟังพระเจ้านะครับ เพราะว่าแม้กระทั่งซาอูลนั้นก็มาจากเผ่าที่เล็กที่สุดนะครับเพราะว่าซาอูลมาจากเผ่าเบนจามินซึ่งเป็นเผ่าที่เล็กน้อยที่สุดเป็นเผ่าลูกคนสุดท้องอ่ะ พระเจ้าก็ใช้ได้ ในบทเรียนนี้การทรงเรียกก็หมายความว่าพระเจ้าสามารถที่จะใช้ผู้ที่เล็กน้อยก็ได้โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจากตระกูลคนชั้นสูง ที่จริง คนชั้นสูงคนมีเงินคนรวยเนี่ยพระอาจจะใช้ยากก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีห่วงอะไรเยอะแยะไปหมดนะแล้วก็คงจะต้องรักทรัพย์สมบัติต่างๆที่จะไม่สามารถตอบสนองต่อคนที่เกิดมาด้วยความยากลำบากเพราะสังเกตนะครับ คนที่พระเจ้าใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากความยากลำบากมีอีกมุมหนึ่งนะครับเคยมีครบแล้วไปลำบากนะ ก็ยกตัวอย่างนะครับว่าจะเป็นชีวิตของ จอห์นนิวตันเนี่ยจอห์นนิวตันนี่ในอดีตนี่คนที่แต่งเพลงพระคุณพระเจ้านะ Amazing Grace นะเป็นคนมีทุกอย่างนะเช่นเป็นคนค้าทาสเนี่ยสุดท้ายยากลำบากเนี่ย มาพบพระเจ้านะครับ หรือคนที่เหลวแหลกมาก่อน นะคนที่เคยสำมะเลเทเมานะอย่างเช่นออกัสตินเนี่ย มาอ่านพระธรรมโรมแล้วก็กลับใจใหม่แล้วก็เชื่อพระเจ้าหรือคนอย่างโยเซฟ เคยเป็นที่รักมาก่อน นะแล้วก็ถูกพี่ๆเกลียดยากลำบากเหมือน ยาโคบนะที่เคยมีทุกอย่างแล้วต้องหนีไปยากลำบากดังนั้นความยากลำบากมันสร้างคนนะครับ นะอย่าดูหมิ่นความยากลำบากในชีวิต ในตรงนี้เราก็ได้ บทเรียนหนึ่งนะครับว่าถ้าพระเจ้าจะใช้ใครเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับชาติตระกูลยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าสถานที่เกิดมันอยู่ที่คนคนนั้นเชื่อฟังพระเจ้าในข้อที่2บอกว่าแต่ซามูเอลกราบทูลว่าข้าพระองค์จะไปได้อย่างไรซาอูลรู้ข่าวจะฆ่าข้าพระองค์เสีย พระเจ้าก็ตรัสว่าจงเอาวัวตัวเมียไปด้วยตัวหนึ่งและพูดว่าข้าพเจ้ามาถวายเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็พระเจ้าก็บอกซามูเอลว่าก็ใช้สติปัญญาหน่อยสิอยู่ดีๆบอกว่าจะประกาศไปเจิมดาวิดเนี่ยก็โดนฆ่าแน่นอนเจ้าก็เอาวัวไปตัวหนึ่งแล้วก็ไปถวายเครื่องบูชาที่บ้านของ เจสสีนี่แหละ ที่อยู่ที่เมืองเบธเลเฮม อันนี้ก็ ทำให้ได้พบอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ถึงแม้พระเจ้าตรัสเราก็ต้องมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตด้วยนะ ซามูเอลก็เลยเอาวัวไปนะครับตัวหนึ่งแล้วก็จะไปถวายเครื่องบูชาที่บ้านของเจสสี และพระเจ้าก็ย้ำอีกตอนหนึ่งนะครับในข้อที่3บอกว่า แล้วก็เชิญเจสสีเนี่ยมาร่วมการถวายเครื่องบูชาด้วย ก็เป็นที่แน่นอนนะครับก่อนจะเจิมแต่งตั้งกษัตริย์ก็ต้องมีการถวายเครื่องบูชาก็ทำถูกต้องนะ แล้วก็ พระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวเราจะบอกเจ้าให้รู้เองว่าต้องทำอย่างไรเจิมใครเป็นกษัตริย์ ตรงนี้ก็เลย ทำให้เห็นว่าพระเจ้าย้ำกับซามูเอลครั้งที่2แล้วครับว่าถึงเวลาเนี่ยพระเจ้าจะบอกเขาต้องเชื่อฟังก่อน เหตุการณ์ก็ ดำเนินไปนะครับในตรงนี้ก็สุดท้ายเนี่ยซามูเอลก็เลือก ที่จะเชื่อฟังพระเจ้าไปพบกับเจสสีและเจสสีก็เรียกลูกๆมานะครับ ในตรงนี้เจสสีเนี่ยเรียกลูกมาแต่ละคนและลูกแต่ละคนพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า ลูกของเจสสีแต่ละคนนั้นเป็นทหารหมดเลยโอ้โหรูปร่างหน้าตาดีเนี่ยซามูเอลก็เข้าใจว่าต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าซาอูลเนี่ยเขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีตัวสูงใหญ่ขนาดหลบที่ซ่อน เกวียนสัมภาระนะครับยังตัวยังโผล่มาให้เห็นนะว่าตัวสูงใหญ่หล่อนะ ยิ่งใหญ่มากแต่ว่าซามูเอลเนี่ย ลืมคิดไปว่าพระเจ้าไม่ได้เลือกที่รูปร่าง พระเจ้าเลือกที่หัวใจ เจ้าก็บอกซามูเอลว่าไม่ใช่สักคนน่ะ เลยถามเจสสีว่าแล้วมีลูกคนไหนอีกอ่ะ เจสสีก็บอกว่า ยังมีลูกคนสุดท้องอีกคนหนึ่งเขาเลี้ยงแกะอยู่ และซามูเอลนะครับก็บอกว่าไปตามเขามาเราจะไม่นั่งลงจนกว่าเขาจะมา ใน1ซามูเอลบทที่16ข้อที่12นะครับเจสสีเนี่ยก็บอกคนไปตามดาวิดมาบอกว่าเป็นเด็กผิวพรรณดีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาคือน่าจะเป็นนายแบบหน้ากว่านะครับ มันไม่ใช่ลักษณะของนักรบเลยนะ และพระเจ้านะครับก็ตรัสกับซามูเอลว่าคนนี้แหละจงลุกขึ้นและเจิมตั้งเขาไว้เถิดจากนั้นนะครับซามูเอลก็หยิบเขาสัตว์บรรจุน้ำมัน เจิมดาวิดต่อหน้าพี่ๆ พี่น้องสังเกตนะครับใน1ซามูเอลบทที่16ข้อที่13บอกว่าและพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เสด็จลงมาสวมทับดาวิดด้วยฤทธานุภาพตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แล้วซามูเอลก็กลับไปที่ลามา ในตรงนี้เราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า ซึ่งในพระคัมภีร์เดิมนั้นน่ะ พระวิญญาณไม่ได้สถิตกับทุกคนนะครับพระวิญญาณจะเลือกเจิมบางคนเท่านั้นที่จะใช้การเขาแต่ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยพระวิญญาณสถิตกับทุกคนแต่ทุกคนไม่ได้สนิทกับพระวิญญาณ <laughs> อันนี้แปลกนะแต่ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเลือกนะประทานพระวิญญาณให้สถิตกับบางคนตอนนี้พระวิญญาณพระเจ้าเนี่ยคงไม่ได้สถิตกับซาอูลละนะออกจากซาอูลละนะมาอยู่กับดาวิดนะฟังให้ดีนะครับสมัยเราเนี่ยพระวิญญาณอยู่กับเราทุกคนนะฮะ แต่เราทุกคนไม่มีใครที่จะติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ยอันนี้เลยทำให้เห็นผลของ การดำเนินชีวิตที่ต่างกัน ใน1ซามูเอลบทที่16ในข้อที่7เนี่ยมีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือพระเจ้าพูดกับซามูเอลว่าอย่าตัดสินจากรูปร่างหน้าตาหรือส่วนสูงเพราะเราไม่ได้เลือกคนนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้มองอย่างที่มนุษย์มอง มนุษย์มองดูรูปลักษณ์ภายนอกแต่องค์พระผู้เป็นเจ้ามองดูจิตใจดังนั้นพระเจ้าเนี่ยสนใจการเชื่อฟังของเรานะฮะเชื่อฟังไม่พอเนี่ยความสัมพันธ์ความสนิทสนมของเราเนี่ยมากกว่ารูปร่างหรือทักษะนะตอนนี้ย่อมแน่นอนนะครับว่าดาวิดยังไม่เคยผ่านการฝึกการรบมาก่อนทักษะย่อมไม่มี นะแต่ว่า ตัวของพี่ๆของดาวิดนะ ผ่านการฝึกฝน การเป็นทหารมาก่อน ทักษะรูปร่างย่อมสูงใหญ่ย่อมดีอยู่แล้วเพราะไม่อย่างนั้นเขาไม่ให้ไปเกณฑ์ทหารนะครับ ในตรงนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องนะครับว่าบางครั้งเนี่ย เรา อย่ามองคนที่ภายนอก เพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะมองคนที่ภายนอกแต่พระเจ้าจะใช้คนที่ภายในเราจึงเห็นว่าคนที่พระเจ้าใช้แต่ละคนนะครับโลกเนี่ยมองว่าเป็นคนที่โง่เขลาหรือว่าเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ ก็หนุนใจพวกเรานะครับ ในชีวิตผมนี่ก็อ่านประวัติชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนบางคนใช้การไม่ได้เช่นสมิธวิกเกอร์สเวิร์ธนะครับก็ไม่มีการศึกษาเป็นช่างประปาก็เพียงแต่รักพระเจ้าอ่านหนังสือไม่ได้ภรรยาต้องอ่านให้ฟังนะ หรือว่าปัจจุบันที่โด่งดังที่มีชีวิตอยู่คือพราโบลอตตินีเป็นช่างตัดผมนะครับ แต่พราโบเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ขับผีปลดปล่อยเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังชนิดแบบผู้รับใช้พระเจ้าดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็นแลนดี้คลาร์กหรือใครๆก็เอ่ยถึงยกย่องเพราะว่าเป็นคนที่ ไม่เคยเรียนพระคัมภีร์เป็นแค่ช่างตัดผมแต่ว่าเป็นผู้ที่ปลดปล่อยเยียวยาคนให้หายนะครับเป็นหลายพันคน พระเจ้าก็ไม่ได้มองที่ว่า อาชีพอะไรเพราะว่าพราโบลอตตินี่ใหม่ๆนะครับพวกทีมงานของคาร์ลอสอนาคอนเดียไม่ค่อยยอมรับเขาเพราะเขาไม่จบพระคัมภีร์แล้วก็ไม่มีวุฒิอ่ะเป็นแค่ช่างตัดผมแต่ปรากฏว่าเขามีของประทานนะครับ เขามีแลนดี้คาร์เขียนหนังสือว่าบางครั้งตีหนึ่งตีสองนะครับเขาก็นั่งปลดปล่อยเยียวยาจนรุ่งเช้าตอนเช้าเนี่ยเขายังอยู่ที่เต็นท์นั่นอยู่เลยนะยังปลดปล่อยทำภารกิจต่อไปนะ ทั้งที่พวกอาจารย์พระคัมภีร์ผู้รับใช้หนีกลับบ้านไปนอนหมดนะดังนั้นเขาจึงประสบความสำเร็จมากเพราะชีวิตนะ ก็เลยสอนและหนุนใจพวกเรานะครับด้วยชีวิตนะแล้วก็ด้วย การเชื่อฟังพระเจ้ามองที่ตรงนี้นะไม่ได้มองที่คนพูดเก่งคนมีฐานะแต่ไม่ได้เชื่อฟังแล้วก็ ไม่ได้อุทิศตนให้กับพระเจ้าก็เป็นบทเรียนแก่เราในตรงนี้นะครับ เอาละหลังจากที่ซามูเอลก็เจิมดาวิดแล้วเป็นกษัตริย์เหตุการณ์ก็คงเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า ตัวของ ดาวิดก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นกษัตริย์ทันทีนะฮะเพราะว่ายังมีกษัตริย์ตัวจริงอยู่คือซาอูลเนี่ยยังเป็นกษัตริย์ดังนั้นในสายตามนุษย์เนี่ยตอนนี้ซาอูลเป็นกษัตริย์อยู่แต่ในสายตาพระเจ้านะครับดาวิดเป็นกษัตริย์ละเพราะว่าพระเจ้าให้ซามูเอลมาเจิมดาวิดอันนี้ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งนะครับ ไอ้ตำแหน่งที่คุณมีอยู่เนี่ย มันเป็นตำแหน่งจอมปลอม บางคนมีบทบาทมีตำแหน่งเนี่ยแล้วไม่สัตย์ซื่อเนี่ยเพียงแต่มนุษย์เห็นนะครับแต่ในสายตาพระเจ้าพระเจ้าได้มองแล้วพระเจ้าไปมองบางคนที่สัตย์ซื่อกว่าหรือว่าเป็นคนที่อุทิศตน อันนี้ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งสำหรับคนที่รับใช้พระเจ้านะครับว่า ถ้าหากว่าเราไม่สัตย์ซื่อ หรือว่า เราไม่เชื่อฟังอย่างซาอูลเนี่ยในสายตาพระเจ้าเขาไม่ใช่กษัตริย์นะ เขาเป็นกษัตริย์ของมนุษย์แต่ในสายตาพระเจ้านะครับดาวิดคือกษัตริย์และรอวันหนึ่งที่จะขึ้นมาครอบครองแต่ช่วงนี้พระเจ้าจำเป็นมากที่ต้องหล่อหลอมดาวิดเพื่อจะเตรียมตัวนะครับมาเป็นกษัตริย์ที่ดีกว่าซาอูลในอนาคต ก็หนุนใจเราว่า อย่าแคร์ในสายตามนุษย์เขามองเราอย่างไรแต่ต้องแคร์ในสายตาพระเจ้าว่าพระเจ้ามองเราอย่างไรเพราะตรงนี้ มีคนรู้วงน้อยมากเลยนะครับคือแค่พี่ๆของดาวิดพ่อของดาวิดแล้วก็ซามูเอลเท่านั้นที่รู้ว่ากษัตริย์ที่แท้จริงนั้นคือบุคคลธรรมดาที่เลี้ยงแกะอยู่ ยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งใดๆจึงอย่าไปหวังเรื่องตำแหน่ง หวังที่พระเจ้ายอมรับดีกว่านะครับ